ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ครอบครัวของนางแพรและทิดพงษ์สามีผู้เป็นชาวนา อาศัยอยู่กันอย่างอบอุ่น พร้อมลูกสาวตัวน้อยสองคน คือมะลิและกุหลาบ ทุกเย็น นางแพรจะเตรียมสำรับอาหารไว้ใต้ถุนบ้าน รอสามีกลับจากทุ่งนา แม่มึง วันนี้มีอะไรกินบ้างเหรอ ทิดพงษ์ถามอย่างอารมณ์ดี ปลาทอด น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีหัวปลีต้มจ้า นางแพรตอบพร้อมรอยยิ้ม ครอบครัวเล็กๆ นั่งล้อมวงกินข้าวกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางเสียงหัวเราะยามเย็น เช้าวันใหม่ ขณะที่กำลังกินข้าว ทิดพงษ์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแปลกไปเล็กน้อย แพร วันนี้พี่ว่าจะกลับเร็วหน่อยนะ รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นางแพรหันไปมองสามีด้วยความเป็นห่วง แต่อาทิตย์พงษ์ส่ายหน้าปฏิเสธที่จะหยุดงาน เพราะต้องรีบไปขุดคันนาเพื่อเตรียมหว่านข้าว จ้าจ้า พี่รีบกลับมานะ นางแพรตอบทั้งที่ยังไม่วางใจ ทิดพงษ์ออกไปทำนาตามปกติ พอแดดเริ่มคล้อย นางแพรก็ชวนลูกสาวไปเก็บผักบุ้ง พอเก็บเสร็จทั้งสามแม่ลูกก็เดินกลับบ้าน แต่ทิดพงษ์ก็ยังไม่กลับมา นางแพรเริ่มใจคอไม่ดี จึงชวนลูกทั้งสองเดินไปที่ทุ่งนาเพื่อตามหา เมื่อไปถึงกุหลาบเห็นร่างของพ่อก่อน แม่จ๋า เจอพ่อแล้ว ภาพที่เห็นคือทิดพงษ์นอนแน่นนิ่ง ใบหน้าซีด เขียว ร่างกายเย็นเฉียบ นางแพรทรุดตัวลง น้ำตาไหลเงียบๆ เธอรู้ดีว่าสามีของเธอได้จากไปแล้ว หลังงานศพของทิดพงษ์ผ่านไป ความเงียบเหงาเข้าปกคลุมบ้านของนางแพร จากผู้หญิงที่เคยทำแต่กับข้าว วันนี้เธอต้องออกไปทำไร่ทำนาแทนสามี ดูแลทุกอย่างเพียงลำพัง ทุกเช้า เธอต้องตื่นแต่เช้ามืด หุงหาอาหารให้ลูก ก่อนรีบไปทุ่งนาก้มหน้าก้มตาทำงานกลางแดดร้อน ความเหนื่อยล้ากัดกินหัวใจเธอเหลือเกิน คืนนั้นนางแพรนั่งเงียบๆอยู่ใต้ถุนบ้าน น้ำตาไหลออกมา เธอรู้ว่าต่อให้ขยันแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำทุกอย่างคนเดียวได้ นางแพรจึงตัดสินใจให้ลุงเฉื่อยเช่านาของตัวเองทำ ในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอเดินไปหาลุงเฉื่อยเพื่อตกลงเรื่องค่าเช่าปีละ 5,000 บาท ฉันจะได้เก็บไว้ส่งไอ้สองคนมันเรียนสูงๆ ลุงเฉยรับปากว่าจะช่วย นางแพรยกมือไหว้ขอบคุณ แม้จะเสียใจที่ต้องปล่อยนาให้คนอื่นทำ แต่ก็รู้ดีว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หลายปีผ่านไป นางแพรแก่ขึ้น ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเก่า แต่เธอก็ยังคงทำงานหนักเพื่อลูกๆ มะลิกับกุหลาบ เรียนจบม.6 ถึงเวลาที่ต้องคิดเรียนต่อ แม่ หนูอยากไปเรียนต่อที่กรุงเทพได้ไหมจ๊ะ มะลิพูดขึ้น กุหลาบก็พยักหน้าเห็นด้วย นางแพรรู้สึกใจหายและเป็นห่วงมาก เธอขอให้ลูกเรียนในเมืองใกล้บ้านไปก่อน แต่ในใจลึกๆของมะลิกับกุหลาบ พวกเธอไม่เคยล้มเลิกความฝันที่อยากไปกรุงเทพเลย เวลาผ่านไปอีกหลายปี นางแพรกลายเป็นยายแพร ผมขาวโพลนไปทั้งหัว แต่สิ่งที่ทำให้เธอภูมิใจคือ ลูกสาวทั้งสองเรียนจบ เย็นวันนั้นมะลิกับกุหลาบเดินเข้ามาหายายแพรด้วยใบหน้าเปี่ยมสุข แม่ หนูได้งานแล้วนะ มะลิพูดเสียงตื่นเต้น ได้ที่กรุงเทพ เงินเดือนดีมากเลย กุหลาบเสริม ยายแพรดีใจกับลูก แต่ก็รู้สึกใจหาย แล้วจะไปวันไหนล่ะ ยายแพรถามเสียงแผ่ว พรุ่งนี้จะแม่ ลูกทั้งสองรับปากว่าจะส่งเงินมาให้และจะกลับมาหาบ่อยๆ คืนนั้นยายแพรทนไม่ไหว ลุกขึ้นมากลางดึกหุงข้าวห่อปลาใส่กระติบเอาไว้ ให้ลูกเอาไปกินระหว่างเดินทาง น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ เช้าวันเดินทาง ยายแพรพามะลิกับกุหลาบไปส่งที่สถานีรถไฟ พอถึงเวลาขึ้นรถไฟ ทั้งสองก็หันมากอดแม่แน่น มาหาแม่บ้างนะลูก ยายแพรพูดเสียงสั่น ลูกทั้งสองขึ้นรถไฟไปด้วยความตื่นเต้น มุ่งหน้าสู่ชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ ยายแพรยืนมองลูกสาวจากชานชาลาจนรถไฟลับสายตา หลังจากลูกสาวขึ้นรถไฟไปแล้ว ยายแพรนั่งรถสองแถวกลับบ้าน พอลงรถก็เจอเพื่อนบ้านชื่อป้าพิมพ์ ป้าพิมพ์ถามว่าไปไหนมายายแพรตอบว่าไปส่งลูกสาวไปทำงานที่กรุงเทพ ป้าพิมพ์พยักหน้า อย่างนี้ก็อยู่คนเดียวนะสิ ยายแพรตอบยิ้มยิ้มว่า เดี๋ยวมันก็มาหาฉัน มันบอกว่าเงินเดือนออกทีนึงถึงจะมาที ป้าพิมพ์ถอนหายใจ อ๋อ มาก็ดี แต่ถ้าไม่มานี่นะ แย่เลยเนาะ ไอ้เรามันก็แก่กันแล้วด้วย ยายแพรเงียบไป ไม่ได้ตอบอะไร เดินตรงกลับบ้าน ยายแพรใช้ชีวิตไปวันๆ เก็บผักไปขายที่ตลาด ตกเย็นก็นั่งมองถนนหน้าบ้าน หวังว่าลูกจะกลับมาเยี่ยม แรกๆมะลิกับกุหลาบก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือน แต่หลังๆก็เริ่มห่างหายไป บางวันยายแพรก็คิดถึงจนใจจะขาด เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหามะลิ ฮัลโหล มะลิเหรอลูก ทำอะไรอยู่ เลิกงานหรือยัง กินข้าวหรือยังลูก แล้วน้องล่ะ ยายแพรยังไม่ทันพูดจบ เสียงของมะลิก็ตอบกลับมาว่า แค่นี้ก่อนนะแม่ พอดีแฟนฉันมา ไว้ค่อยคุยกันนะ แล้วสายก็ตัดไป หัวใจยายแพรหายวาบ เธอไม่กล้าโทรไปอีก กลัวว่าลูกจะรำคาญ วันหนึ่ง ลุงเฉื่อยสังเกตว่ายายแพรไม่สบายและไม่ยอมออกมาเก็บผักเหมือนทุกวัน จึงเดินเข้าไปดูและรีบพาไปหาหมอ พอกลับจากหาหมอ เมียของลุงเฉื่อยพูดขึ้นด้วยความเห็นใจ ยายแพรจึงบอกว่าลูกไม่กลับมาจะปีแล้ว ลุงเฉื่อยจึงเสนอขึ้นว่า เอ็งยังมีที่นาอยู่ ลองโทรไปบอกมันว่า จะแบ่งที่ให้สิ มันอาจจะมาหามาอยู่กับเอ็งก็ได้นะ ยายแพรได้ยินก็สะดุ้งใจ ความหวังเล็กๆ เริ่มกลับมาอีกครั้ง ยายแพรตัดสินใจโทรศัพท์หามะลิ ด้วยมือที่สั่นเทา สิ้นเดือนนี้ กลับมาหาแม่หน่อยนะ บอกน้องด้วย แม่ว่าจะแบ่งที่ดินให้นะ มาสักประเดี๋ยวหนึ่งนะลูก เสียงปฏิเสธจากมะลิก่อนหน้าพลันเปลี่ยนไปทันที ได้ได้ เดี๋ยวฉันจะไป ฝากบอกน้องมันด้วยนะ หลังวางสาย ยายแพรนั่งลง น้ำตาคลอด้วยความดีใจ ในที่สุดลูกก็จะกลับมา เธอเฝ้านับวันด้วยความสุข เช้าวันสิ้นเดือนมะลิกับกุหลาบขับรถกลับมาถึงบ้าน ยายแพรโผเข้ากอดลูกด้วยความคิดถึง แต่ยังไม่ทันที่ยายแพรจะพูดจบ มะลิก็รีบถามทันที แม่ ไหนล่ะจ๊ะ เรื่องที่ดินที่ว่าจะให้พวกฉันน่ะ ยายแพรชะงักไปเล็กน้อย แต่ก็พาไปทำเรื่องแบ่งที่ดินให้ตามที่สัญญาไว้ หลังเสร็จสิ้นทุกอย่าง ยายแพรเงยหน้ามองลูกด้วยแววตาเปี่ยมความหวัง นี่ พอใต้แล้วก็มาอยู่กับแม่ที่นี่นะลูก จะได้ดูแลกัน มะลิกับกุหลาบสบตากัน ก่อนที่กุหลาบจะตอบแทน ไม่มาหรอกแม่ ฉันกับน้องกะว่าจะขายที่ เอาเงินไปเปิดร้านที่กรุงเทพคำพูดนั้นทำเอาหัวใจยายแพรหล่นวูบ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ยายแพรถามเสียงสั่น แล้วพวกเอ็งจะกลับบ้านมาอยู่กับแม่ไหม มะลิกับกุหลาบปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าอยู่กรุงเทพดีกว่า และรีบเตรียมตัวกลับทันที วันนี้ไม่ค้างกับแม่ก่อนเหรอลูก ยายแพรถามเบาๆ ไม่หรอกแม่ มันนอนลำบาก จะนอนยังไง ยายแพรเม้มปากแน่น ก่อนจะถามเบาๆว่า แล้วตอนเด็กๆ เอ็งยังนอนได้ ทำไมตอนนี้นอนไม่ได้ล่ะลูก ลูกทั้งสองพูดเพียง ฉันกลับก่อนนะแม่ แล้วขึ้นรถขับออกไป โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง ยายแพรได้แต่มองตามรถจนลับสายตา หัวใจของเธอว่างเปล่าเหลือเกิน หลายเดือนผ่านไป มะลิกับกุหลาบต้องเผชิญกับความยากลำบากที่กรุงเทพ ร้านขายของไม่ดี เงินหมด และความรักไม่สมหวัง ทั้งสองท้อแท้สุดขีด กุหลาบจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดโทรหายายแพร เสียงที่อบอุ่นของแม่ที่ถามว่า เป็นยังไงบ้างลูก กินข้าวหรือยัง ทำให้ทั้งสองน้ำตาไหลโดยไม่ทันตั้งตัว ยายแพรพูดได้เสียงอ่อนโยน กลับบ้านเราไหมลูก แม่รออยู่ที่นี่เสมอ ทั้งสองตัดสินใจกลับบ้านทันที เมื่อถึงบ้าน พวกเธอรีบวิ่งเข้ากอดแม่ ด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งว่า ได้กลับมาอยู่กับแม่ที่เป็นที่พักพิงในยามที่ทุกข์ใจ ลูกทั้งสองก้มลงกราบขอโทษแม่ ยายแพรหัวเราะเบาๆ และพูดปลอบใจ ไม่เป็นไรลูก อะไรที่ผิดพลาดไปแล้ว เราก็นำมาเป็นบทเรียน ยายแพรเอาเงินเก็บจากค่าเช่านาของลุงเฉื่อย ให้ลูกไปเปิดร้านขายของเล็กๆในหมู่บ้าน ทั้งสามคนใช้ความรู้และประสบการณ์มาปรับปรุงร้านจนกิจการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่นานนัก ยายแพรและลูกๆก็มีฐานะดีขึ้น ทั้งสามสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างพอเพียงและมีความสุข ความรักและความอบอุ่นที่สร้างขึ้นมาใหม่ ได้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของพวกเขา